สวัสดีค่ะ วันนี้มีน้องๆถามกันมาว่าพี่คะหนูอยากใช้ค่ะ มีชุดเล็กไหมคะ มีค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ประกอบด้วยนะคะ ตัวลอกนะคะ ตัวลอกตัวนี้ 360 บาทนะคะ ใช้ได้นานนะคะ ผงพอกหน้าค่ะ 280 บาทนะคะ ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะคะ สบู่ล้างหน้าแพ็คคู่ค่ะ มี 2 ก้อนนะคะ ตัวนี้พี่เคยใช้ได้สูงสุดก็คือ 6 เดือนเลยนะคะ พี่ใช้แบบประหยัดมาก ตอนนั้นเรียนอยู่ที่มหาลัยกรุงเทพ 3 ตัวนี้ก็ 900 บาทนะคะ ชุดเล็ก ถ้าสนใจก็ทักมาพี่ได้นะคะ พี่มีคำแนะนำที่ให้หายเหมือนหน้าพี่ นี่พี่ทากันแดดนะคะ กันแดดแบบเคลือบผิวอะค่ะ ไม่ได้มีรองพื้นอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ถ่ายที่แดดเพื่อให้เห็นผิวชัดๆนะคะ ตอนนี้พี่อายุ 39 ปี ตอนนี้เป็นสิวแล้วนะ 20 กว่าปี มาเป็นรอบ 2 นะคะ รักษากับไออาร์มา 2 รอบ รอบแรกพอหายพี่ขึ้นไปเรียนกรุงเทพ แล้วก็มาเป็น แล้วพี่ก็รักษารอบ 2 เลย รักมากเลย เพราะไปใช้ตัวไหนก็ไม่หาย เลยได้สภาพหน้าแบบนี้ค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ